ในตอนที่ หกสิบสี่ นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการนะครับ สร้างโมเดล สาม มิติ ส่งแบบนะครับ ไปเขียนใน Layout นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ จากนั้นส่งต่อ AutoCAD ครับ เป็นเส้นเวกเตอร์ ทำอย่างไรนะครับ โอ้โห บอกเลยชีวิตดีๆ ใครก็ตามนะครับ ที่จะเขียนแบบนะ ฝึกเนี่ย ถ้าไปฝึกเขียน AutoCAD โดยตรงเลยเนี่ย ผมบอกเลยว่ายากแล้วก็เหนื่อยมากๆนะครับ ซึ่งมันเขียนทีละด้านทีละด้านเสียเวลาถูกไหม แต่ถ้าเราขึ้นนะครับ โมเดล สาม มิติก่อนใน SketchUp จากนั้นส่งไปเขียนแบบนะครับ ทีละด้านทีละด้านใน Layout แล้วค่อยส่งต่อเข้า AutoCAD ครับ นี่คือวิธีที่ดีที่สุดนะ มันเหนื่อยน้อยมากครับ Work smart ครับ ทำงานอย่างฉลาดครับ Don't work hard ครับ ลองมาดูหลักการนะ ใครๆก็เขียนแบบได้อย่างรวดเร็วครับ ขึ้นสามมิติก่อนแล้วส่งเข้า AutoCAD ชีวิตที่ดีครับ เราจะเริ่มต้นนะครับ จากการสร้างโมเดล สาม มิติขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ texture ให้เขาด้วยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยละ ผมสร้างมาละนะครับ ก็อยากจะทำ detail นะครับ ภาพด้านนะครับ ส่งไป SketchUp นะ ทำยังไง โอเค คือถ้าเรามีชิ้นงานเดียวนะครับ แล้วก็อยากประหยัดเวลาเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องสร้างซีนก็ได้ เดี๋ยวผมทำคลิปนี้นะครับ โดยการที่ไม่ต้องสร้างซีนนะครับ แล้วก็ไปจัดใน Layout ดีกว่า จะได้ให้คุณจะเห็นภาพนะว่ามันง่ายครับ ก็เหมือนเดิมครับ เซฟไฟล์ก่อนนะครับ ไฟล์แล้วก็เซฟนะครับ จากนั้นค่อยส่งนะออกไปนะครับ วิธีการส่งก็ง่ายครับ เหมือนเดิมเลยนะ ไปที่คำสั่งครับ ไฟล์นะครับ ไฟล์นะ จากนั้นไปที่คำสั่งที่เรียกว่า send to layout ครับ คลิกเลยครับ จากนั้นมาจะไปเปิดโปรแกรม layout ขึ้นมานะครับ โปรแกรม SketchUp ก็จะลิงก์ไปที่ layout ครับ ก็เหมือนเดิมเลยที่เราเรียนมานะครับ ก็เดี๋ยวเราเลือกอะไรง่ายๆเลยครับ เอ สาม Landscape นะ เทมเพลตง่ายๆเลยครับ ตอนนี้เราก็จะได้ภาพนะครับ viewport นะครับ ขึ้นมานะในโปรแกรม layout ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือเดี๋ยวเราจะลองแปลงภาพเป็น raster นะครับ render นะ แล้วก็เป็น vector แล้วเป็น hybrid ทดลองดูก่อนนะครับ ว่าถ้าส่งไป layout เนี่ย ไม่ใช่ layout ส่งไป AutoCAD เนี่ยเป็นยังไง โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็มาที่โปรแกรม SketchUp ครับ นะ ตรงนี้ครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าทำไมผมพูดถึงโปรแกรม SketchUp เพราะว่าตรงนี้ครับ ตรง ตรง default ตรง default เนี่ยครับ มันจะมีคำว่า SketchUp Model ตรงนี้ นี่คือคำสั่งนะครับ ที่มันจะเชื่อมต่อกับ SketchUp นะครับ กดที่ viewport นะครับ หรือ scene ที่เราเลือกไว้ กดที่ SketchUp Model drop down menu ครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับค่าได้นะครับซึ่งเราเรียนมาแล้วนะครับ ผมจะปรับให้มันเป็น orthographic orthographic คืออะไรครับ ให้มันเป็นลักษณะของตัวภาพที่มันมี parallel projection อ่ะคล้ายๆกับ ทู ดี cad นะครับ จากนั้นสเกลมันจะหายไปเห็นไหมตรงเนี้ยนะครับ ให้เรานะครับ เข้าไปข้างในครับ แล้วซูมนี่ครับ เข้าไปข้างในแล้วดับเบิลคลิกนะ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วซูม ได้ปุ๊บกด space bar หนึ่งครั้งเนี่ยครับ นี่คือง่ายๆ เข้าไปข้างในครับ แล้วก็ซูมหานะครับ ถ้ามันหายไปนะ ก็กด space bar หนึ่งทีนะครับ มันก็จะออกมาข้างนอกครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ซูม กด space bar นะครับ จากนั้นมานะครับ มันจะขึ้นสเกลออกมา current scale มันหนึ่งต่อ หนึ่งจุดศูนย์หกสามเก้าแปด เนี่ย มันไม่ work เราก็กด drop down menu ครับ เลือก scale หนึ่งต่อสอง ในเวอร์ชันใหม่นี้นะครับ ถ้าเราต้องการ scale เราพิมพ์ได้เองเลยครับ หนึ่งต่อ สองจุดห้า enter มันก็จะได้เหมือนกันครับ เข้าใจไหมครับ นี้เรากำหนดได้เองนะครับ อ่ะผมว่าหนึ่งต่อสอง enter นะครับ หรือถ้าการหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งก็แบบนี้ครับนะหนึ่งต่อหนึ่งมันจะใหญ่ไปนะ ผมเอาหนึ่งต่อสองแล้วกันนะครับ โอเค แล้วกดตรงนี้ครับ preserve scale on resize ก็คือการล็อก scale ไว้เลยห้ามเปลี่ยนละ ตอนนี้เวลาเราคลิกซ้ายค้างไว้ดึงอย่างเงี้ยครับ มันก็จะล็อกไว้ไม่ให้ขยับละนะครับ แล้วเราก็กลับมากดตรงนี้อีกทีครับ standard view ให้มันเป็น ไอ เอส โอ view ครับ แค่นี้แหละครับ เราก็ได้ raster ที่เป็นหนึ่งต่อสอง ไอ เอส โอ view ครับ Ctrl ค้างไว้ Copy มาวางครับนะครับ แล้วก็ลากมานะ แล้วตามด้วย เอ็กซ์ สอง ครับ เหมือน SketchUp นะครับ เอ็กซ์ สอง และ Enter ครับ เราก็จะได้มาคูณสองตัวระยะเท่ากันครับ เอาละ ส่วนนี้ครับ ผมจะแปลงเป็นตรงนี้ครับ เวกเตอร์ ส่วนตรงนี้ครับ ผมจะแปลงเป็นไฮบริด มันเตือนครับ ไม่เป็นไรนะนะ โอเคครับ ตอนนี้เรามีในส่วนที่เป็นตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัว raster ตัวนี้เป็นตัว vector แล้วตัวนี้ครับเป็นตัว hybrid นะทำเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปที่ไฟล์ ดี ดับเบิลยู จี นะครับ แล้วเราลองมาดูกันนะว่ามันจะเป็นอย่างไรครับ แต่นะฮะอย่าลืม dimension ลองใส่ไปด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเอา text นะครับ label นะ ชี้ชิ้นงานนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ อันนี้คือคำอธิบายนะนะครับอ่ะผมคลิกคลิกนะครับ แล้วก็อธิบายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์อะไรสักอย่างนะนะครับ เป็น product version เวอร์ชันหนึ่งนะครับลองพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งด้วย ออกแบบโดยอาจารย์ป้อม <laughs> เขียนอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยนะครับ โอเคนะ ตัวหนังสือฟอนต์ผมไม่เปลี่ยนละนะครับ ไม่จำเป็นนะ เอาละ มาเลยครับ วิธีการส่งออกนะครับ ไปที่คำสั่งครับ ไฟล์ export ดี ดับเบิลยู จี ไฟล์ export ดี ดับเบิลยู จี ครับ เอาละ เราก็เลือกตำแหน่ง save ครับ ผมก็จะไปสร้างโฟลเดอร์ใหม่ที่ desktop นะ ผมตั้งชื่อว่า ดี ดับเบิลยู จี แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น test หนึ่งนะครับ แล้วก็ save ตอนนี้สำคัญมากนะครับ เราจะต้องเลือก ดี ดับเบิลยู จี ให้เป็นเวอร์ชันที่ต่ำกว่า หรือเท่ากับตัวที่เรามีครับ ผมเอาพิมพ์นิยมเลยนะ สองพันเจ็ด ครับ เพจครับ เลือกได้ว่าจะเอาจากเพจไหนถึงเพจไหน ทีละแผ่นก็ได้นะครับ อันนี้มันเรื่องปกตินะที่เหมือนกันปริ้นทั่วไปนะครับ เราก็เลือกได้ว่าจะเอาแต่ละหน้า แต่บังเอิญเนี่ย ตอนนี้มันมีแผ่นเดียวไง เออ เราจะเลือกอะไรก็ไม่สำคัญนะ ต่อไป layer ครับ จะมีเข้า create ดี ดับเบิลยู จี ดี เอ็กซ์ เอฟ layer from layout layer คือเราสามารถจะสร้าง layer ส่งไปใน cad ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวว่าอีกที export invisible layer นะครับ คืออะไรนะ เดี๋ยวอันนี้คือเอ่อส่งไอ้ layer ที่โดนปิดด้วย invisible คือถ้าอยากส่งออกไปแล้วมันปิดอยู่อะหรืออยากให้มันเห็นด้วยอะใน layout อะคือแหมพูดอะไรยาก คือถ้า layout มันปิด layer อยู่อะครับ เราส่งออกไปได้ แต่ตอนนี้เรายังเดี๋ยวเดี๋ยว layer เดี๋ยวเราเรียนรู้อีกทีนะนะครับ อันนี้มันมีเรื่อง layer ที่ tag เนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเรียนรู้อีกทีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่าอีกที เอา basic ก่อนนะครับ ให้รู้ก่อนว่ามันคืออะไรก่อนนะนะครับ ต่อไปครับตรงนี้ export entity as color by layer อะไรพวกนี้เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพูดถึง layer ก่อน ละเอียดก่อน เจาะที่ layer อย่างละเอียดอีกทีนึงก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจ layer เนี่ย เดี๋ยวมันจะงงใน layout เนี่ย มันมีความซับซ้อนเรื่อง layer เหมือนกัน หรือ tag เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็ไม่สนใจอะไรมาก สนใจตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่า export for SketchUp นี่แหละสำคัญมาก ไอ้นี่แหละคือหัวใจเลยครับ คือการที่เราจะเลือกนะครับว่าอยากให้แบบเนี่ยออกมาหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย ตรงเนี้ยมันสำคัญมากนะครับ ถ้าเรา export for SketchUp ออกไปนะครับนะ มันจะแบบทั้งหมดของเราเนี่ย มันจะไปเขียนในหน้า Paper Space นะครับ คือคำอธิบายทั้งหมดของเราจะไปอยู่ใน Paper Space นะ แต่ถ้าเรากด Export for SketchUp ไว้คำอธิบายแล้วก็ทุกอย่างของเรากรอบของเราจะไปอยู่ในหน้า Model Space คือถ้าใครเขียน cad อยู่จะเข้าใจว่าผมอธิบายอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอา Export for SketchUp ออกไปตรงนี้นะนะครับนะออกไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเป็นยังไงเทียบกันนะกับ Export กับที่เป็นมี SketchUp for แหม Export for SketchUp ไม่ไม่มีกับเราติ๊กถูกที่ Export for SketchUp เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากการที่ส่งไปโดยที่ไม่มี Export for SketchUp หรือส่งออกไปโดยไม่เข้า SketchUp ความหมายตรงนี้นะครับคืออะไร โอเค กดออกเลยครับ Export จากนั้นผมจะส่งออกอีกครั้งหนึ่งนะ ไฟล์ Export แล้วคราวนี้ผมจะเรียกว่า test สอง แต่คราวนี้ผมจะติ๊กคำว่า export for SketchUp แล้ว export โอเค เดี๋ยวผมต้องใช้โปรแกรมนะครับ Open Source เรียก Open Source ก็ไม่ได้นะ โปรแกรมฟรีดีกว่า <laughs> ไม่ใช่ Open Source นะ อ่ะ อันนี้คือตัวโปรเนี่ยเขาเขาก็ต้องจ่ายเงินนะ แต่มีตัวฟรีอยู่ Shape จริงๆก็มี cad Open Source เหมือนกันนะ แต่ผมไม่ได้ใช้ อ่ะ เราก็กดมานะ new new drawing แล้วก็ไป โอ้ ต้อง Open นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นานนะ cad เลิกใช้แล้วจริงๆครับนะครับ อ่ะ อันนี้คือ print ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ print ดิส่งเข้าไปใน ดี ดับเบิลยู จี เป็นแบบนี้ครับ อันเนี้ยคือแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่งเอ่อ ถ้าอย่างนี้มันเห็นไม่ชัดนะ จะต้องเปิดที่ cad Viewer ครับ จึงถึงเห็นชัด โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดในตัว cad Viewer คลิกขวานะ แล้วก็ Open with SketchUp แล้วก็เลือกตัว ตัวนี้ เนี่ยครับ อ่ะ จะเห็นนะครับว่าถ้าเราเลือกแบบที่หนึ่งอะครับ มันจะไปพลอตตัวคำอธิบาย dimension ไว้อยู่ในหน้า paper ผมจะไม่ได้เรียก paper space หรือว่าเป็น layout space นะครับ ตรงเนี้ยเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวโมเดลเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย มันจะดึงดึงโมเดลออกไปแล้วเป็น viewport ที่ตัว paper space ตรงนี้นะครับ นะครับ paper space ตรงนี้นะครับ นะครับ โอเคนะครับ แต่ถ้าเราเลือกอีกแบบหนึ่ง ไฟล์ open นะครับ ผมจะไปดูแบบที่สอง แบบที่สองเนี่ย ถ้าใครต้องการแบบนี้ครับ คนไทยทำแบบนี้เยอะนะ ก็คือไอ้ตัว layout เนี่ยนะครับ มันจะไม่มีอะไรเลย แต่มันจะมาเขียนอยู่ในหน้านี้ครับ หน้า Model Space ซึ่งด้วยหลักการเนี่ย การปรับสเกลในตรงนี้โดยตรงเลยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ต้องไปปรับสเกลในหน้า layout Space นะครับนะหรือหน้าผมไม่ไม่รู้ไม่รู้เรียกอะไรขอขออภัยนะ ผมไม่รู้ cad จริงๆนะนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมนี่โง่เง่าเรื่อง cad มากนะครับ แล้วผมไม่ได้ใช้ด้วย ผมแค่ดูเป็นนะวัดเป็นนะครับ แล้วก็เคยเคยเขียนเป็นแบบงูปลาปลาตอนนี้ก็เลิกใช้นานแล้วเป็นสิบปีแล้วนะครับนะอันนี้ต้องขออภัยด้วยผมไม่ได้เก่งเรื่อง cad เลยนะครับ โอเค ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับดังนั้นเองเราเลือกเองนะจะแบบไหนครับ คือถ้าเราจัดหน้าดีๆนะเออมัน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 อยู่ที่ความต้องการของเราอะ <laughs> คือถ้าใครต้องการจะไปอยู่ในหน้า layout space ก็ดีนะ แต่ถ้าคนไทยส่วนใหญ่ผมเห็นเขียนแบบนั้นก็ไปอยู่ในหน้า model space นะ สเกลก็สเกลหลอกเอานะ ซึ่งจากผมผมก็งงเหมือนกันนะบางทีมึนนะ layout ในในหน้า model space นะ จริงๆ ควรไปทำสเกลอยู่ในหน้า viewport ที่มันอยู่ในนะครับในหน้าหน้ากระดาษมากกว่านะอ่ะโอเค ไม่ว่าอย่างนี้ก็ตามครับนะอันนี้ไม่ไม่ได้ก้าวล่วงเรื่องการเขียน cad นะโอเค แต่สำคัญตรงนี้ครับจะเห็นไหมว่าเวลาเราทำงานครับ เราจะโฟกัสที่แบบตรงนี้ถูกไหมเนี่ยแบบนี้ครับ ตรงเนี้ยดังนั้นเองนะครับ ตรงนี้เราคงไม่ใช้หรอกไม่ค่อยใช้หรอกใน cad ครับ เราต้องการเส้นเวกเตอร์อย่างเดียวครับ แต่เวกเตอร์เห็นไหมครับ มันจะมีเส้นหนาที่ขอบ แล้วก็จะมีเส้นบาง ตรงนี้มันเป็นลักษณะของเอ่อเขาเรียกโปรไฟล์คือในในตัว SketchUp เองเนี่ยมันมีโปรไฟล์เส้นขอบมันจะหนากว่า แต่ถ้าเราต้องการที่จะให้มันเท่ากันล่ะครับนะทำยังไงนะครับ ต้องการให้มันเท่ากันทำยังไงอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่าทำยังไงให้มันเท่ากันนะครับ วิธีการคือนะครับ วิธีการคือว่าเรากลับไปที่ตัว SketchUp นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ เอาละในตอนนี้นะครับ เราจะลบตรงนี้ทิ้งไปนะนะครับ แล้วผมก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เอาละวิธีการคือเราจะต้องเปลี่ยนสไตล์สไตล์ของมันครับ ให้สไตล์ของมันนั้นนะครับ เป็นสไตล์ที่มีเส้นเท่ากัน หลายคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรเส้นเท่ากัน <laughs> มาดูที่โมเดลก่อนแล้วกัน ถ้าเรามาที่โมเดลนะครับสามมิติตรงนี้ สังเกตนะครับว่าถ้าเราไปที่คำสั่งสไตล์ ซึ่งผมสอนในคลิปแรกๆเลยสิบตอนแรกนะสไตล์ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับว่าแล้วแล้วกดคำสั่งของเรานะไปที่ in model จะเห็นว่าสไตล์ของเราตรงนี้ครับเนี่ย construction document style ตรงนี้ของเราเนี่ยนะครับ ถ้าเรามาดูตรงนี้ edit เนี่ย มันจะมี profile เท่ากับสอง เข้าใจไหมครับ มันมี profile เท่ากับสอง ซึ่งถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะครับ เราก็เปลี่ยนให้เป็น profile เท่ากับหนึ่งหรือไม่มีเลยเอาออกไปอย่างเงี้ยครับ มันเท่ากันหมดเลยนะครับ เออพอดี profile เท่ากับหนึ่งก็ไม่ได้ ต้องปิดมันไปเลย ไอเนี้ยมันมันคือจากเกิดจาก profile ซึ่งเราต้องจัดเตรียมมาก่อนครับ ในในโปรแกรม SketchUp นะครับ ดังนั้นเองเนี่ย ถ้าเราการเขียน cad ครับ เราปิด profile ไปเลยจบ แต่ถ้าเราส่งมาแล้วเราทำยังไง โอเค วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายมากครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนนะครับ ให้เรามาที่คำสั่ง SketchUp Model จากนั้นนะครับ จะมีคำสั่งเรียกว่า Style เนี่ย Style ครับ แล้วกดตรงนี้นะ ขยาย ไอ้ Style เนี่ยมันจะมีคำว่า in model style in model style ก็คือมันจะเปิดสไตล์ที่มาจากของเราอะครับ มาจากโปรแกรมของเราอะครับ ที่มัน SketchUp มาอยู่ ซึ่งตอนนี้สไตล์มันมีอันเดียวถูกไหมครับ เนี่ยสไตล์ของมันมีอันเดียวอยู่เนี่ย เนี่ยสไตล์ ถ้ามันมีหลายสไตล์ครับ เราก็สามารถที่จะใช้ได้ถูกไหม ซึ่งผมก็สอนในคลิปแรกแล้วว่าเราควรจะมีสไตล์ของเราเก็บไว้ถูกไหม ใช้ประโยชน์นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้สร้างไว้ครับ ทำยังไง ใครมาดูคลิปนี้เลยเนี่ย ไม่ได้สร้างไว้ เราก็เลือกเองเลยครับ ผมบอกเลยว่าไฟล์ AutoCAD นะครับ สไตล์ที่ดีที่สุดนะครับ เรียกว่า Hidden Line Style สามารถเปลี่ยนได้ใน Layout ครับ Hidden Line Style ดูหลักการครับ กด drop down เมนูครับ มาที่คำสั่ง Style จากนั้นเลือกสไตล์ของเราครับ เรียกว่า Default Style ดับเบิลคลิกครับ จากนั้นมองหาคำว่า Hidden Line Style เนี่ยครับ Hidden คือซ่อน ดับเบิลคลิกครับ เห็นไหมครับว่ามันจะกลายเป็น Hidden Line Style เลย โอ้โห ง่ายมากๆครับ Easy and fun เห็นไหมครับ ตอนนี้เส้นจะเท่ากันหมดแล้ว โอเค ต่อไปครับ ผมจะลองทำไปสองตัวครับ ตัวแรกระเบิดออก เดี๋ยวผมจะ Copy มานะ ตัวแรกผมจะระเบิดออกครับ คลิกขวาแล้วออกคำสั่ง explode ครับ เมื่อ explode แล้ว ภาพตัวนี้ครับ มันจะไม่ลิงก์กับ SketchUp อีกแล้วครับ explode แล้วครับ เห็นไหม มันจะกลายเป็นเส้นครับ แต่ตัวนี้ครับ เวลาเข้าไปข้างในปุ๊บเนี่ย มันจะเข้าไปใน SketchUp อยู่ไหมครับ ตรงนี้ ซึ่งก็ยังลิงก์กันอยู่ เพื่อจะให้อะไร เพื่อจะให้ดูครับว่ามันต่างกันยังไง นะ ว่าระเบิดกับไม่ระเบิดมันต่างกันยังไง ต่างกันไหมนะครับ ต่อไปครับ ผมจะสอนทริคนิดนึงครับ isometric view นะครับ หลายคนทำ dimension เวอร์ชันเก่าๆเนี่ยทำไม่ได้นะครับ ดูนะ กดตรงนี้นะครับ คลิก แล้วก็ดึงออกไป นี่ครับ บางคนบอกดึงแล้วทำไมมันทำไม่ได้ เพราะว่า SketchUp เวอร์ชันเก่าครับ Layout เนี่ย มันไม่รองรับ ไอ เอส โอ View ครับ ผมขอคลิกขวาก่อนนะ แล้วปิด Grid Snap ก่อนนะ เอาละวิธีการคือให้เรากด alternate หนึ่งครั้ง alternate ต้องค้างไว้ alternate ค้างไว้ แล้วลากมาให้ช้าครับ มันจะ snap กับ isometric view ได้เลยครับ ค่อยๆเลือกปรับ เนี่ยครับ นี่เห็นไหม มันก็จะได้ นี่ครับ อ่ะ เลื่อนเองครับ คลิก คลิก ดึง แล้วก็ control ครับ แล้วก็ปรับ อ่า นี่ครับ ไอ เอส โอ View ก็ได้หลายคนนะครับ ไม่รู้วิธีทำนะครับ อันนี้บอกเสียดายมากนะครับ นี้จะบอกว่า ตอนนี้มัน แหม SketchUp นี่มันมาไกลแล้วนะครับ ก็ตอนแรกผมงงเหมือนกันนะ เอ๊ะทำไมมันทำ isometric view ไม่ได้วะ อ่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วครับเวอร์ชันนี้นะ ใครที่ไม่รู้นะครับ กด alternate นะ คือต้องบอกไว้ก่อนว่า แหมหนังสือก็ไม่ค่อยบอกนะ นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องต้องหาวิธีการดู YouTube เองแล้วก็แล้วก็ดูดูคลิปอาจารย์ป้อมนะครับ ในไทยนี่รู้สึกคลิปสอน layout ไม่ค่อยมีครับ โอเคนะครับ แล้วผมก็ลองใส่คำอธิบายครับ นะครับ โครงการใหม่ อ่ะดูว่าฟอนต์เป็นยังไงนะ โอเค ได้แล้วครับ ไฟล์ export ไฟล์ export นะครับ จากนั้นไปที่คำสั่ง ดี ดับเบิลยู จี ไฟล์ export ดี ดับเบิลยู จี ครับ แล้วก็ test สาม นะครับ กดเลยครับ save อ่ะ ผมจะส่งออกไปเป็นตัวแรกนะครับ เป็นแบบไม่ export for SketchUp ครับ ต่อไปครับ ไฟล์ export ดี ดับเบิลยู จี ครับ แล้วเป็นตัว สี่ ตัว สี่ นี้ผมจะเลือก export for SketchUp ครับ อ่ะ เรามาดูกันครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง ไฟล์ เอา test สามก่อนนะ คลิกขวา Open เอาละครับ อ่ะ มาดูที่หน้าโมเดลครับ หน้าโมเดลครับเป็นแบบนี้ครับ โอ้โห แล้วก็หน้าอะไรครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับว่าไอ้เส้นที่มันที่มันแปลกปลอมตรงนี้ครับ ที่มันอยู่ในนี้หายไปแล้วนะครับ ถ้าเป็น hidden line นะครับ เห็นไหมครับทุกคน แล้วแบบเนี่ย โอ้โห หล่อเลย เห็นไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลอง ลองอีกแบบหนึ่ง ลอง test สี่ test สี่เนี่ย มันจะไปอยู่นี้ครับ ในหน้า ในหน้าอะไร <laughs> ในหน้านี้ครับ ในหน้า model space เห็นไหมครับ โอ้โห ชีวิตดีๆครับ นะ ใครจะมาเขียน cad อะไรนะ นะ ด้วยวิธีการ cad กว่าเขียนภาพนี้ได้เหนื่อยมาก อ่ะ เรามาดูของจริงดีกว่าไหม เดี๋ยวเรามาคลิปหน้ามาดูลองทำ full option cad เลยไหม หล่อๆ นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ บอกเลยชีวิตดีๆครับ อ่ะ เดี๋ยวมาต่อตอนต่อไปนะครับ จะได้ทำให้เราสามารถเรียนรู้วิธีการเขียน cad ได้แบบเทพเลยครับนะ โดยที่ไม่ต้องฝึก cad ให้มันเหนื่อยเสียเวลาครับ ไม่ได้บอก cad ไม่ดีนะ แต่เขียน layout เขียน SketchUp ก่อนมันง่ายครับ